ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยมาแล
ข้อบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ว
แล้วมาแล้วแน่ๆเลยนะครับ มาแล้วชัดเจนเลยเห็นภาพกันแล้ว เตรียมตัวกันหมดแล้ว70 กว่าร้านค้าในครัวคุณต๋อย
ยก
ยกทัพ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ ไปจนถึงวันที่ 6 ธันวาคมนี้เลยนะครับ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าครับ
รวมร้านเด็ดร้านดังของอร่อยมากมายนะครับที่สำคัญห้ามพลาดนะครับครัวคุณต๋อย Selected
ครับพี่น้องชาวฝั่งธนแถวๆนั้นนะครับหรือฝั่งพระนครที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยข้ามมาได้เลยนะครับเราเปิดกันตั้งแต่ห้างเปิดจนยันห้างปิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความสนุกสนานเฮฮาความอร่อยอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอน
ครับ
ทีมงานที่จัดรายการครัวคุณต๋อยยกทัพเนี่ยนะฮะแต่ละคนที่เขาคัดสรรร้านค้ากันมา70 กว่าร้านค้านี่เขาตั้งใจจริงๆนะฮะและทุกๆร้านก็ตั้งใจเพราะนี่มันใกล้สิ้นปีแล้วไง
ใช่
จัดงานไปจัดงานมานี่ก็จะสิ้นปีอยู่แล้วนะพอจะสิ้นปีตรงนี้ทุกคนก็กระเอาไม้เด็ด
โอ้โห ยกฝีมือทั้งหมดเลยนะยกวัตถุดิบเด็ดๆทั้งหมดเอามาถมอยู่ในครัวคุณต๋อยยกทัพแล้วเนี่ย
เพราะเขากะต่อยอดนะฮะที่ว่าจะไล่ไปถึงวันปีใหม่ได้เทศกาลคริสต์มาสเทศกาลปีใหม่
ครับ ใช่
ครับ
แล้วพอไล่ปีใหม่ไปสิเดี๋ยวมันเป็นไล่ต่อไปอีกวาเลนไทน์วาเลนไทน์เป็นไล่ต่อไปหาตรุษจีนอีกเพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมตัวเต็มที่ฮะไม่มีใครอยากตกขบวนไม่มีใครอยากไม่อร่อย
ครับ
ไปเถอะครับมีแต่ความคุ้มนะครับ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็มีเรื่องราวเด็ดๆดีๆที่จะมาฝากท่านผู้ชมเวลาเราทำอาหารเราสอนในรายการต่างๆโปรดิวเซอร์เราก็หาเรื่องโน้นหาเรื่องนี้มาทำกันโดยตลอดอย่างวันนี้เขาหาเรื่องราวดีๆมาที่จะมาสอนก็คือทำเกี๊ยวกรอบเค็ม
เดี๋ยวเรามาทำเกี๊ยวกรอบเค็มกันนะครับง่ายๆเลยทำได้ที่บ้านเลยครับเตรียมวัตถุดิบอย่างนี้นะครับแผ่นเกี๊ยวสำหรับทอดนะครับ150 กรัมกระเทียมจีนนะครับ3 กลีบพริกไทยเม็ดนะครับใช้ครึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นรากผักชี3 รากครับน้ำตาลปี๊บนะครับ150 กรัมครับน้ำเปล่าครึ่งช้อนโต๊ะนะครับหรือว่า30 มิลลิลิตรก็ได้นะครับแล้วก็ต้นหอมซอยนะครับ30 กรัมน้ำมันสำหรับทอดเนี่ยเราใช้ครึ่งขวดแล้วก็มีน้ำปลาด้วยครับ วิธีทำนะครับเราจะนำกระเทียมพริกไทยรากผักชีเนี่ยมาโขลกให้ละเอียดก่อนแล้วก็พักไว้จากนั้นครับแผ่นเกี๊ยวสำเร็จที่เป็นแผ่นเหลืองๆเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับเราตัดแบ่งครึ่งแผ่นเกี๊ยวจากนั้นก็คลี่ออกทีละแผ่นนะครับตั้งกระทะเปิดไฟกลางเลยนะครับรอน้ำมันร้อนเลยนะครับใส่แผ่นเกี๊ยวลงไปทอดให้กรอบเหลืองจากนั้นพอกรอบเหลืองเสร็จนำขึ้นมาพักไว้ก็จะเป็นแบบตรงหน้าคุณไตรภพอันนี้
นี่เลยครับ
ทีนี้เรามาทำน้ำเคี่ยวกันต่อครับ น้ำเคี่ยวเนี่ยโดยการตั้งกระทะใช้ไฟกลางนะครับค่อนไปทางอ่อนจากนั้นปุ๊บเราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับตามด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวจนน้ำตาลเนี่ยละลายดีเลยนะครับจากนั้นก็จะใส่พวกรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้แล้วคนให้เข้ากันครับแล้วก็เติมน้ำปลาปรุงรสลงไปเคี่ยวไฟอ่อนๆจนมันเหนียวได้ที่ประมาณ5นาทีครับอันนี้ก็จะเสร็จฟองมันจะเริ่มละเอียดเล็กๆแล้วปิดไฟครับจากนั้นนี่ฮะอยู่ในกระทะแล้วนะครับน้ำเคี่ยวครับนำน้ำเคี่ยวนี้นะครับนำแผ่นเกี๊ยวที่ทอดไว้เนี่ยลงไปในกระทะครับคุณโก้เอาแผ่นเกี๊ยวลงไปในกระทะได้เลยครับ
ตัวอย่างนี่ตัวอย่าง
อย่าให้แผ่นแตกนะฮะอันนี้ต้องระวังคลุกเคล้า
ครับ เฮ้ยคุณอย่าพูดอย่างนี้นะคุณโก้ไม่เคยทำอะไรแตกเสียหายนะ
ฮะ
คุณโก้ไม่ใช่คุณณวัฒน์นะ
<laughs> อ๋อครับผมก็คลุกเคล้าน้ำเคี่ยวเนี่ยให้ทั่วแผ่นเกี๊ยวเบาๆนะฮะย้ำไม่ให้แผ่นเกี๊ยวแตกเพื่อให้มันแบบสวยงามขึ้นรูป
ใช่
แล้วพอเราจะกินปุ๊บก็ตักขึ้นมาแล้วก็โรยต้นหอมผักชีซอยโรยต้นหอมซอยเข้าไปแค่นี้ก็จบเป็นแบบตรงหน้าคุณไตรภพนี่เลยครับ
นี่ฮะออกมาเป็นอย่างนี้นี่เดี๋ยวดูเขาทำสดๆผมอยากจะดูมันเป็นยังไงคุณจะเอา
นี่
อันนี้ช่วยไหมครับ
ครับได้ครับ
เอาช่วยไหมครับได้นะครับนี่ฮะท่านผู้ชม
อันนี้ก็คือน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นะฮะในภาพคุณผู้ชมก็จะเห็นแผ่นเกี๊ยวเนี่ยที่เราตัดแบ่งครึ่งแล้วก็ทอดเป็นดิฟไฟไว้เอามาคลุกกันแบบนี้นี่
นี่ถ้าจำไม่ได้ดูไม่ทันนะฮะก็กลับไปดูได้ในแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยนะครับหรือว่า Facebook ครัวคุณต๋อยหรือ YouTube ก็ได้นะฮะเราลงไว้ให้หมดเลยนะว่าจะทำยังไง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับวิธีทำเหล่านี้จะเอาลงในนั้นทั้งหมดนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับคุณผู้ชมครับครัวคุณต๋อยยกทัพของเรานะครับที่เซ็นทรัล
ครับ สัปดาห์หน้าแล้ว
สัปดาห์หน้าเลยครับ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
30 พฤศจิกายนถึง 6 ธันวาคมนะครับเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าเจอกันครับ
รวมร้านเด็ดร้านดังมากมาย70 กว่าร้านนะและยังมีครัวคุณต๋อย
ครับ
Selected อีกอย่างที่บอกเลยนะครับสโลแกนรายการหรือความตั้งใจของรายการชัดเจนมากว่าครัวคุณต๋อยต้องอร่อย
อร่อย
ไม่ใช่อร่อยเฉยๆด้วยนะครับต้องอร่อยอย่างเนี้ยวันนี้ที่โปรดิวเซอร์เอามาทำให้ดูก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะท่านเข้าไปในงานเวลาที่ท่านเข้าไปที่ครัวคุณต๋อย
ครับ
Selected ท่านจะเห็นความแตกต่างและความเปลี่ยนแปลงท่านจะเห็นว่าคนไทยทำอะไรหลายๆอย่างได้แปลก
ฮะ
แตกเรียกว่าแตกหน่อแตกกอไปเยอะแยะมาก
คือมันต่อเรื่อยขึ้นไปเรื่อยๆนะมีการพัฒนาฝีมือมีการปรับปรุงมีการ ฝึกฝนอยู่เรื่อยๆอย่างวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่คุณทำเองได้นี่คือเกี๊ยวกรอบเค็มนี่
ครับคุณตัวลองทานดูสิครับผมอยากรู้มันเป็นไง น่ะเห็นไหมคุณทำเองผม
ครับ
เนี่ยเพราะอะไรว่ามันที่มันอื้อได้เนี่ยเพราะมันมีพริกไทยด้วยไง จริงๆครับพริกไทยนี่มันช่วยให้หอมใช่ไหมให้อร่อยแล้วก็หอมกรอบอีกครั้งหนึ่ง
อร่อยพี่อ๊อ
ก็ย้ำ
นะฮะสัปดาห์หน้าแล้ว30 พฤศจิกายนถึง 6 ธันวาคมนี้เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้า
ครับ
ครัวคุณต๋อยยกทัพอย่าพลาดเด็ดขาดดีไหม
ดี
นั่นเชื่อไหม
จะเอาทั้งหมดเนี่ยใส่ไว้ใน Facebook นะเข้าไปดูได้นะเข้าไปดูได้
มันดีจริงๆนะท่านผู้ชมมันไม่ได้พูดเล่นนะแล้วมันทำอะไรง่ายๆต้อนรับแขกได้ทานเขาเรียกอะไรทานกับน้ำชาได้เป็นความ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สุขได้พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนและเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ น้ำพริกมะขามกุ้งครับ อร่อยจริงๆท่านผู้ชม
มันลงตัวคุณผู้ชม
น้ำพริกมะขามเขากินได้ทุกคนแต่ถ้าอยากกินเผ็ดก็กัดลูกโดด
ถูกต้อง ลูกโดดเลย
อร่อยมากอร่อยมาก
ขอขอบคุณคุณโก้ที่มีอยู่ในรายการ ขอบคุณคุณโก้ที่ขอบคุณ ครัวคุณต๋อย